ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นผลจากคดีใหญ่นะครับแล้วพ่วงไปพ่วงมาจนสุดท้ายมีการก่อเหตุและลักษณะของการลักทรัพย์รับของโจรขึ้นมานะครับคือเรื่องนี้ทางทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับมีการเรียกว่านำเอาหลักฐานใหม่นะครับไปมอบให้กับทางตำรวจกองปราบดำเนินคดีเอาผิดกับพลตำรวจตรีออ่างนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานหนึ่งนะครับร่วมกับลูกชายและก็พวกขโมยรถหรูของกลาง สิบสาม คันของอดีตผู้กำกับโจ้ไปขายนะครับได้เงินไปแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับคือทางคุณอัจฉริยะเนี่ยได้มีการอ้างนะครับว่าได้รับมอบหมายจากอดีตผู้กำกับโจ้ผู้ต้องหาคดีที่ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนขาดอากาศ เสียชีวิตนะครับซึ่งตอนนี้นะทางผู้กำกับโจ้อดีตนะครับถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมให้ดำเนินคดีกับทางพลตำรวจตรีออ่างพร้อมกับลูกชายและก็พวกรวมไปถึงทนายความด้วยนะครับและยังรวมไปถึงบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งด้วยในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ของกลางที่เป็นรถยนต์หรู สิบสาม คันของอดีตผู้กำกับโจ้
คือทางนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้ให้น้องสาวเป็นผู้ดูแลการซื้อขายรถยนต์แล้วก็มีการตั้งทนายความขึ้นมาแต่ว่าตัวทนายเนี่ยกลับไปร่วมมือกับพลตำรวจตรีออ่างที่ดูแลคดีนี้แล้วก็ยังมีการเจรจากับอดีตผู้กำกับโจ้ว่าเดี๋ยวจะช่วยทำคดีให้ผ่อนหนักเป็นเบาเรียกรับเงินไป เจ็ดล้านห้าแสนบาทแต่กรณีนี้เนี่ยอดีตผู้กำกับโจ้ปฏิเสธเพราะไม่มีเงินจึงมอบตัวกระทั่งถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตซึ่งตัวพลตำรวจตรีออ่างเห็นว่าอดีตผู้กำกับโจ้จะไม่ได้ออกมาแล้วก็เลยให้ลูกชายที่เป็นตำรวจและพวกนำรถยนต์ที่ต้องอายัดเป็นของกลางเป็นสิบเจ็ดคันเนี่ย
อืม
มาเอาไป
ครับ
นะคะแล้วก็มีป้ายทะเบียนราคาแพงด้วยแต่พอเรื่องเริ่มแดงก็นำรถมาคืนสี่คันอันนี้คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะเอามาบอกนะคะ
โอ้ เป็นเป็นสิ่งที่เขาได้มีการกล่าวอ้างถึงหลักฐานต่างๆนะครับโดยมีการร่วมมือกับทนายความหลอกน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้นะครับให้เซ็นเอกสารเปล่าเอาไว้ก่อนจนมารู้ทีหลังนะครับว่าถูกหลอกหลังจากไปเค้นความจริงกับทนายความทำให้รู้นะครับว่ามีการโอนรถให้กับลูกชายของพลตำรวจตรีออ่างและนำไปขายทอดตลาดแล้วนะครับได้เงินมาในเบื้องต้นเนี่ยยี่สิบห้าล้านบาทกว่าๆนะครับทางนายอัจฉริยะก็ยืนยันนะครับว่ามีหลักฐานเป็นข้อความในแชทไลน์รวมถึงไฟล์วิดีโอนะรายชื่อผู้รับรถนะรายชื่อผู้ซื้อรถนะครับแล้วก็รูปภาพที่ลูกชายของพลตำรวจตรีออ่างนะครับนำรถไปสวมทะเบียนอื่นและนำไปโพสต์ขายใน Facebook อีกทั้งยังมีการนำป้ายทะเบียนราคาแพงนะครับไปสวมรถยนต์ของพลตำรวจตรีออ่างอีกด้วย วันนี้นะครับทางคุณอัจฉริยะนะครับจึงได้มีการนำหลักฐานมามอบให้กับทางกองปราบดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกกล่าวหาในฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานร่วมกันรับของโจรร่วมกันปลอมแปลงเอกสารราชการและความผิดเกี่ยวกับการรับรองเอกสารอันเป็นเท็จด้วยครับ